สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับอ่า M-SLAZ นะครับผม ร้อยห้าสิบ นะครับ สีแดงนะครับ สภาพสวยนะครับ ชุดสีสวยนะครับผม ไม่มีล้มมานะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดรอบคันกันนะครับ ชุดสีเดิม รถเดิมๆนะครับ สวยเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการล้มมานะครับ ท่อเดิมนะครับผม ยางดอกเหลือเยอะนะครับ ล้อเดิมนะครับ เงาๆเลย เครื่องยนต์เดิมนะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ ทางร้าน service ให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูไมล์นะครับ ไมล์อยู่ สองหมื่นสี่พัน โลนะครับผม ตัวถังสวยนะครับ รถสวยเลยนะครับผม โดยรวมนะครับ เครื่องดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่นะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม รถสวยมากนะครับ ตัวจริง สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ